คือเราอะก็ชอบเพลงนู้นเพลงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอถึงวันจริงๆอะทุกคนคิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดีแบบอันนี้ก็ชอบอันนั้นก็ชอบอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบทำทรงเหมือนจะ <laughs> เหมือนจะได้อะไรออกมาก็แบบแต่ว่ากลายเป็นแบบคิดเฉยเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเชื่อเธอ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งทวิตไปความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
ยินดีกับแก๊งห้องดำกับ SaikyouTwintail โอ้คืองงมากแล้วแบบ เป็นเป็นแก๊งแบบเบอร์ท้ายๆของมิไรโตะคือจริงๆทุกคนตอนแรกอะดีใจนะตอนแรกตอนแรกดีใจไปไปไปมาๆก็ก็ไม่ไม่ค่อยดีใจแล้วเพราะว่าติดกับทุกคนอยู่แล้วเงี้ยถึงแบบไม่ว่ายังไงก็ตามอะก็คือเราก็ต้องต้องไปอยู่ในเพลงไหนสักเพลงหนึ่งก็แค่แบบว่าเอออีกเพลงหนึ่งเราอาจจะ inner ไม่ถึงเพราะแบบเราไม่ติดอลักอยู่แล้วใช่ปะล่ะเออก็คือก็แค่ inner เรามันไม่ใช่อันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยไปอยู่ในอีกเพลงนึงแทนเฉยๆกำลังคิดว่าจะพูดเรื่องเลือกตั้งเลยดีไหมต่อไปสมัครก็ยังจริงๆกรอกแล้วนะคะคือกรอกแต่เมื่อวานแล้วแบบเขียนแล้วด้วยว่าอยากได้อันดับที่เท่าไหร่ <laughs> กรอกเรียบร้อยแล้วแบบเขียนแล้วว่าอยากได้ที่เท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ได้เขียนเพลงเพราะแบบอยู่ๆอ่ะนึกไม่ออกเว้ยทุกคนว่าจะเขียนว่าอะไรอะไรเงี้ยใบ จี อี เขียนลำดับเท่าไหร่เอ้ยจริงๆวันนี้แบบแอบเล่าให้บางคนฟังแล้วนะที่แบบว่าเข้ามาถามอะไรเงี้ยบางคนก็เขียนไปเลยเขียนไปเลยอะไรเงี้ยแต่คือก่อนที่ทุกคนจะพูดว่าเขียนไปเลยเขียนไปเลยอ่ะคือเขียนไปแล้ว <laughs> เขียนไปตั้งแต่แบบได้แบบเหมือนแจกใบใช่ปะตั้งแต่เมื่อวานอะไรเงี้ยก็ถือกับบ้านแล้วก็แบบก็ก็เลยกรอกไปแล้วแบบเขียนทั้งหมดแล้วเหลือแค่เพลงอะไรเงี้ยเอออยู่ๆคือจากคือเราอ่ะก็ชอบเพลงนู้นเพลงนี้อะไรเงี้ยใช่ปะแต่พอถึงวันจริงๆอ่ะทุกคนคิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดีแบบอันนี้ก็ชอบอันนั้นก็ชอบอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบทำทรงเหมือนจะ <laughs> เหมือนจะได้อะไรออกมาก็แบบแต่ว่ากลายเป็นแบบคิดเฉยเลยอะไรเงี้ยเห็นทุกคนช่วงนี้ก็ดูคิดกันอยู่ไม่เพลงที่เขียนเป็นใน จี อี ได้ไหมคะอุ้ยยังไม่ได้เขียนเลยแต่แบบคือไปถามคุยกับจ๋ามาอะไรเงี้ยจ๋าก็เลยเหมือนแบบจ๋าพูดว่าเออตอนแรกก็คิดว่าจะเขียนจูจิกัตสึโนะอันเครโตใช่ปะ
じゅういちがつのアンクレット今でも外せない
แต่เหมือนไอ้กำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดแต่คุยไปคุยมากับจ๋าอะไรเงี้ยจ๋าก็บอกว่าทำไมไม่เขียนเซไควาโดโคมาเดอาโซระนาโนกะของ เอ็น จี ที เพราะจ๋าชอบพูดว่าถ้ารู้สึกว่าถ้าให้เลือกให้เราเพลงนึงจ๋าจะเลือกเพลงนี้อะไรเงี้ยเออเมื่อกี้เพิ่งวางสายจ๋าไป
応援でほしい泣かないでほしい
เพลงนี้เขาน่าจะเลือกเยอะอ๋อจูจิกัตสึเหรอคะคือก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยากจะไปเลือกเพลงที่มันเป็น title เท่าไหร่เพราะแบบว่า โอ้เอาจริงนะถ้าเกิด Love Trip ไม่มาจะเลือก Love Trip โอ้ไปไปมาคือรู้สึกว่าจูจิกัตสึออนเคลโตะคือถ้ามันไม่เป็นถ้ามันไม่ปล่อยเดือนสิบเอ็ดอะมันไม่ขลังเว้ยทุกคนเข้าใจป่ะว่ามันชื่อกำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดแต่ถ้ามันไปปล่อยเดือนที่มันไม่ใช่สิบเอ็ดมันจะแบบ นิดนึงอะแบบแบบมันถ้ามันวางแผนมาดีแล้วปล่อยเดือนสิบเอ็ดสิบเอ็ดอะมันจะเท่เว้ยแต่ถ้ามันไม่เดือนสิบเอ็ดอะเพราะมันเป็นซิงเกิลมันน่าจะออกช่วงประมาณเดือน ประมาณกลางๆไม่เกินกลางปีอะนึกออกปะอ่ะสมมติเดือนสี่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบนึกออกปะเออมันจะไม่ได้ไงทุกคนคิดว่าเลือกเพลงอะไรดีแต่ว่าจริงๆชอบเพลงนั้นอะที่แพรติดอะไรเงี้ยแล้วตอนแพรติดอะคิดว่าแพรน่าจะไม่รู้เรื่องบ้างแล้วแบบทักไปหาแพรว่าแบบที่ได้นะที่ติดอะไรเงี้ยแล้วแพรน่าจะไม่เห็นแชทแล้วตอบมาทีหลังเนี่ยซึ่งหลังจากที่ส่งแชทแพรเสร็จอะโทรศัพท์ดับจบคือเอาไว้ขอพูดขอพูดรู้สึกว่าเราอะเป็นแอบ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 ไม่รู้คิดว่าคิดรู้สึกหมด sorry คือรู้สึกแอบรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าหลังจากวันนั้นนะความสัมพันธ์เรากับน้องพันธุ์นะก็ดีมากขึ้นดียิ่งขึ้นไปอีกอะเนอะปะแล้วก็รู้สึกแบบว่าน้องพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วว่าเราเจอน้องน้องก็จะทักทายแล้วเราก็จะแบบมาขอถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปกันไหมอะไรเงี้ยเออแบบว่าวันนี้เจอก็ทักแต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายเพราะเหมือนแบบเราถูกช็อตอยู่อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเออรู้สึกว่าความสัมพันธ์เราดีขึ้นจริงรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราก็จะเป็นพี่สาว ของพันไปแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็แบบ เออวันนี้คือแบบเดินเข้าเดินออกหลายรอบมากเพราะแบบกินข้าวกับแม่ใช่ป่ะแล้วก็ลืมเอาบัตรจอดรถโอเคเดินเข้าไปบัตรจอดรถสักแป๊บนึงไอจิวเริ่มถ่ายรูปของในห้องพักมาว่าแบบของใครของใครเหมือนจะเก็บกลับอะนึกออกปะแล้วเราก็แบบไม่มีนะไม่ได้ยืมของสักนึงถ่ายรูปโชะชุดซาวาโกะแล้วก็แบบอ้าลืมชุดซาวาโกะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปเอาชุดซาวาโกะแบบวิ่งกลับเข้าไปเอาชุดซาวาโกะอีกรอบนึงอุ้ยมีคนรู้บ้างยังว่าวันปีนี้ใครลงเลือกตั้งบ้าง แบบ จะได้เขียนอันดับถูกถึงเราจะเขียนไปแล้วก็ตามคือเป้าหมายก็คือเขียนไปแล้วว่าอยากได้ที่นี้แต่ว่าถ้ามันได้มากกว่านี้ก็ได้หรือว่าแบบได้ต่ำกว่านี้ก็ได้มันก็เขียนเป็นแค่เป้าหมายเล็กๆที่เราอยากได้คือถ้ามันคือเราก็อยากได้มากสุดเท่าที่เราได้แหละแต่ว่าถ้ามันได้เท่าไหนก็ก็ได้ก็โอเคเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมอบให้เราแล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะจริงๆตอนแรกพูดถึงจีนิดนึงคือจริงๆตอนแรกอะจะไม่ลงเคยพูดกับแฟนคลับเลยว่าแบบว่าแล้วก็เคยพูดกับ member ด้วยว่าจริงๆแล้วอะถ้ามี จี อี ปีแรกที่เราเข้ามาไม่อยากลงเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนแฟนคลับเราก็ตอนนั้นที่พูดกับเพื่อนนะคือหลายเดือนที่ผ่านมาตอนนั้นแฟนคลับเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีมากเท่าตอนนี้แบบว่าคือโอเคเราก็ไม่ได้เป็น member ที่แบบว่าโอ้ยความนิยมแบบว่าสูงปรี๊ดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแบบว่าเออแต่ว่าถามว่ามีคนที่ชอบเราไหมคือมันก็มีคนที่ชอบเราไงเราก็เลยแล้วตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นนะมันก็ไม่ได้มีคนชอบเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็มีแค่แบบว่าเป็นสหายกลุ่มจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบหมู่มวลสหายเราก็เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าในตอนนั้นที่เรายังมีสหายแบบว่าไม่เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนพูดกับเพื่อนว่าจริงๆแบบไม่อยากเลยอะไรเงี้ยแบบยังไม่อยากลงเลยเพราะว่ากลัวว่าคือพูดตรงๆอะคือกลัวความผิดหวังเว้ยทุกคนแบบเหมือนแบบพอเราคาดหวังอะไรมากๆแล้วแบบมันผิดหวังอะแม้ว่าเราจะแบบเต็มที่หรือไม่เต็มที่หรืออะไรใดๆก็ตามแค่แบบคาดหวังอะไรนิดๆหน่อยๆอะเออแล้วแบบเราผิดหวังอะคือเราไม่ไม่อยากเจอความผิดหวังอะแต่คือเข้าใจนะว่าชีวิตเราอะมันก็ต้องเจอความผิดหวังบ้างในชีวิตอะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่อยากเจอความผิดหวังไงแล้วแบบโหปีแรกด้วยแบบจำนวนสหายสหายเราจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราจะแบบไปถึงหนึ่งนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาแบบรวบรวมสหายเราก่อนอะไรเงี้ยที่เราจะแบบว่าเออพายเรือไปถึงอีกฝั่งนึงด้วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะแบบถ้าเรามีสหายแค่แบบจำนวนหนึ่งเงี้ยแบบเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะแบบพายไปถึงฝั่งนั้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่คือถ้าเราแบบมีแบบสหายมากขึ้นอย่างเช่นแบบตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูแบบเออคาโนเซกาอารุก็คือแบบว่ามีเปอร์เซ็นต์แบบว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้อะไรเงี้ยเอออันนั้นมันก็แบบดู เออน่าอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเหมือนก็ลองคุยกับหลายๆคนอะไรเงี้ยแบบทุกคนก็เหมือนแบบว่าเออลงไปเถอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบจะได้รู้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบอย่างน้อยแบบ official ก็จะได้เห็นแบบเผื่อเขาเห็นอะไรจากเราหรือแบบเห็นอะไรจากอะไรจากแฟนคลับเราด้วยอะไรแบบนี้อุ๊ rumor เฉยเลยนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราก็ลงแล้วก็มั่นใจมากเขียนอันดับไปแล้วเรียบร้อย <laughs> แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เขียนว่าแบบเป็นเซมอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าเพราะว่าแบบแหมเราเพิ่งเข้ามาจะเขียนว่าแบบอยากได้สิบสองค่ะอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบ <laughs> นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบตอนหันไปหาเพื่อนแบบเหมือนตอนที่เขาประกาศกันใช่ไหมแล้วมันก็คุยกับอลีแล้วมันก็มันก็พูดเนี่ยเดี๋ยวเขียนอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันเขียนอันนี้ละกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่าอุ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขียนแบบว่าติดซิมได้ไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออว่าแล้วก็แล้วเราก็พูดพร้อมกันว่าเหมือนพูดพร้อมกับอาลีคือตอนนี้รู้สึกว่าสมองเราอะเริ่มซิงกันแล้วแล้วก็พูดพร้อมกันว่าก็น่าสนใจดีนะเงี้ย <laughs> แบบแบบมันตลกมากแบบพูดพร้อมว่าอ่ะงั้นมันลงอันนั้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวฉันลงอันนี้ละกันแล้วก็เอ๊ะแต่ว่าถ้าเราได้ไปญี่ปุ่นด้วยกันล่ะแล้วพูดพร้อมกันก็น่าสนใจดีนี่นะเออเสียงก็น่าสนใจดีนี่นะอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ย แบบเราแบบขำกันอยู่สองคนเอาจริงอืมใส่ให้หนึ่งไปเลยไม่เอาอะทุกคน เราคือจริงๆรู้สึกว่าเราแบบ ประมาณถ้าเรารู้จักประมาณตนอะไรเงี้ยแบบว่าเราน่าจะประมาณนี้อะไรเงี้ยก็น่าสนใจดี แต่ว่านี่เคยเราถามแฟนคลับด้วยว่าเนี่ยคิดว่าเราจะได้ประมาณไหนหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าประมาณสามสิบไหมอะไรเงี้ยก็เออเออดีดีแบบว่าดูแบบเป็นอะไรที่แบบนึกออกปะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.